วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ G T A Phantom Town ผมก็จะมาสอนการดาวน์โหลดนะครับ ขั้นแรกเรากดเข้าไปที่ Discord ที่เพจส่งให้เรามา กดเข้าไปในลิงก์ดิสกดรับยศอะไรเรียบร้อยเรามากดห้องดาวน์โหลด <coughs> ของ พี ซี นะ อันนี้ผมจะมาสอนดาวน์โหลดของ พี ซี แล้วกดเข้าไปในเว็บ <coughs> อันบนสุด รอให้มันแดงเต็มปุ๊บ แล้วมากดที่ดาวน์โหลดตรงสีเขียวๆ กดดาวน์โหลดกันเลย ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ ตัวเนี้ยไฟล์มันจะไปอยู่ที่ที่ดาวน์โหลดอะถ้าตรงนี้ใครติดขัดตรงไหน สามารถทักเพจมาได้ กด ticket มาได้ หรือทักส่วนตัวผมมาได้ ผมจะสอน เห็นปะเราอยู่มันจะอยู่ในไฟล์ดาวน์โหลด เรากดเข้าไป คลิกเข้าไป แล้วก็ตรงนี้เราต้องไว้ได้ C อย่างเดียว ห้ามไว้ในโฟนอื่น ให้ไฟล์อื่น ต้องไว้ได้ C อย่างเดียวข้างหน้า มากดติ๊กถูกแล้วก็ next ไปเรื่อยๆตรงนี้เราต้องปิดสแกนไวรัสด้วยนะครับปิดสแกนไวรัสเสร็จปุ๊บ ถ้าเรากดเริ่มเลยอ่ะ มันจะยังไม่ได้ เรากดไปที่ไอคอนมันก่อน ให้มันขึ้นมาก่อน แล้วกดไปตั้งค่า แล้วกดไปที่ติดตั้งใหม่ เย่ทีนี้เราก็รอมันดาวน์โหลดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บมันก็เข้าเกมได้เลยตอนนี้ผมจะมาสอนการสมัครแล้วขอ whitelist คือเราใส่ชื่อของเราไปตรงนี้คือเราใส่ชื่อตัวละครของเราเองนะครับ คือการสมัคร ต่อไปคือเรารอมันดาวน์โหลดถึงหนึ่งร้อย ปึ๊บมันก็จะดาวน์โหลดถึงร้อยตอนอันนี้คือเราดาวน์โหลดครบแล้วนะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว มันก็จะรอนานหน่อยนะ อันนี้ผมตัดมาให้มันเหลือสั้นๆ จะได้แบบไวๆต่อคลิป กดเริ่มเกมเข้าไป ต่อไปก็คือการสมัครตัวละครในเกม กับขอ whitelist ผมจะสอนนะครับ ทำง่ายๆครับ ไม่ยาก ขอ whitelist ฟรี ไม่มีการสอบ แค่แบบเข้าไปขอเฉยใครจะมาขึ้นแก๊งเข้าหน่วยงาน ยินดีนะครับ ยินดีรับทุกคนเลย ต่อไปคือตอนนี้คือเราสมัคร รหัสผ่าน เราก็กรอกรหัสผ่านของเราเข้าไป กรอกรหัสผ่านที่เราจำได้นะครับ เราต้องจำได้ด้วย ใส่ไว้สองครั้ง ตรงนี้ก็เป็นการกรอกข้อมูลตัวละครเราว่าเพศไหนเกิด วันที่เท่าไหร่ เดือนเท่าไหร่ ปีเท่าไหร่ อันนี้เราก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปแล้วนะครับ มันจะแก้ไขไม่ได้ ถ้าเรากดยืนยัน เราใส่เข้าไปตามตามแบบเขาเลย อันนี้ผมลองทำให้ดูนะ ใครจะใส่เท่าไหร่ก็เรื่องของคุณ <laughs> กดเสร็จสิ้นไป กดเลือก อ่ะ มันก็จะแจ้งว่าเราจะไม่แก้ไขไม่ได้แล้ว เราก็ยืนยัน กดยืนยันปุ๊บ มันก็จะแจ้งว่า ตัวละครของคุณยังไม่มี whitelist
มอร์นิ่งยามเช้าพี่ชาย
ทีนี้เราก็กดเข้าไปที่ ปึ๊บเราก็อยู่บนเครื่องบินแล้ว ขั้นตอนนี้คือเราเข้า Discord ของประเทศ แล้วก็เข้าไปติดต่อแอดมิน หรือห้องพูดคุยก็ได้บอกว่าขอ whitelist หน่อย แอดมินก็จะทำการให้ whitelist ให้ แค่นี้เราก็จะออกจากเครื่องบินแล้วก็เข้าสู่ประเทศแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครับ